น,นานมาแล้วมีเมืองแห่งหนึ่งชื่อว่า,วาเม <L PC. S 2> ือง L อลพีซีสร้างคนงานเพื่อเจ้าของนาเน็เนองเมืองที่มีความสงบ,บสุขและอุดมสมบูรณ์และในทุกเช้าพระราชาและพระราชินีก็จะออกมาทักทายประชาชนที่อยู่บริเวณราชทัวงอยู่มาวันหนึ่งพระราชาก็เกิดป่วยกระทน โดยไม่มีสาเหตุเออข้าป่วยสเสด็จพี่สเสด็จพี่เป็นอะไรไหมคะ,สะเสด็จพี่เป็นอะไรเวลานั้นพระราชินีก็เป็นทุกข์ใจอย่างมากก็อีกก็ได้ช่วยข้อทีทหารไปตามแพทย์หลวงมาพบข้าอยู่นี้เร็วเร็วเขาสิดังนั้นพระราชินีก็ได้ให้แพทย์หลวงเข้าเฝ้าเพื่อทำการรักษา พระราชนีพระราชาเป็นอะไรหรือเพคะพระราชาป่วยหนักไม่รู้พระองค์เป็นอะไรแพทย์หลวงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาพระราชาอ๋อพระราชาทรงงานหนักพระอาการหนักมากแต่แพทย์หลวงไม่สามารถรักษาให้หายได้และแพทย์หลวงก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่ามีทางเดียวที่จะรักษาได้ให้หาเสื้อของคนที่มีความสูตรที่สุดในราชอาณาจรรักรนี้มาให้พระราชาใส พระอาการจะดีขึ้นอย่าแน่นอนเพคะต่อมาพระเอารสก็ถืออาสาเป็นผู้ตามหาคนที่มีความสุขที่สุดในราชอาณาจักรนี้เสด็จแม่ลูกขออาสาไปตามหาผู้นางเองเพียค่ะโอ้ลูกพ่อพ่อฝากความหวังไว้กับลูกนะเจ้าจงเป็นนำเสื้อแห่งความสุขมาให้พอด้วยเจาราบรีบกลับมานะเพียะค่ะ ก้าวสั้นแบบนี้ขาจะรอดไหมเนี่ยสี่คนสี่คนสี่คนาอมาสี่คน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 าอมาสี่คนแม่นามอุนสนอถายแม่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพอน้ำแม่าอมาสี่คน แล้วพระโอรสก็ได้เดินผ่านบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านที่ใหญ่โตมากซึ่งมีฐานะร่ำรวยลาวรสดเดดข้ามาหาผู้ที่มีความสุขนี่นั่งขังคบนั่งขึ้นบอ่อสองคนนี้มานี่เดี๋ยวนี้พาข้าการมีอะไรหรอคะทุยปูนว่อเชา้าใครทำความสาข้อของฉันนินสซอเขียนคี้วทองคำฉันหาย ันราคาแพงมากหลักแสนเลยนะน้ำหน้าอย่างพวกแกไม่มีทางซื้อหรอกแกนั่นแหละเอาดินสอเขียนคิ้วทองคำใบน้ะคงครกแกนั่นแหละเอาไปขึ้นวอลทัางคกแกนั่นแหละเอาไปแกนั่นแหละขึ้นวอลแกนั่นแหละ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 โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะน่ารำคาญมากเลยไม่มีใครยอมรับใช่ไหมฉันจะตัดเงินเดือนพวกแกอ่ะหนึ่งไว้บ้านหาหาหาปกติก็ได้แค่ ีเองเอ่ะคุณนายปลวกงั้นเดือนนี้ก็ได้ใช้ยขขี่สิบใบเหรอค่ะคุณนายปลวกคุณนายปลวกขาผีใส่หัวไปเดี๋ยวนี้นะเบนที่นหน้าไปไหนก็ไปพระโอรสก็ได้เห็นการทะเลาะวิวาทในบ้านหลังนี้จึงคิดในใจว่าบ้านหลังนี้เขาไม่มีความสุขแน่ฮแล้วพระโอรสก็เดินทางต่อไป สี่คนสี่คนสี่คนมาสี่คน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 ไอมาสี่คนแม่น้ำมนตสนไถาอแม่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแม่าอมาสี่คนตะเวนไปตามบ้านคนจนหลังหนึ่งแวรถจะดง ข้ามาหาผู้ที่มีความสุขโอ๊ยตุ๊กขนาดข้าเจ้าบ่มีไอ้ยังจะกินเสื้อผ้าก็บ่มีใส่เงินก็บ่มีจพอบ้านข้าเจ้าพอบ่มีไอ้ยังสักอย่างพระลอรสยังจะเอาไอ้ยังจากข้าเจ้าแหมเจ้างั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกแล้วเฮ้ยเมื่อพระโอรสมีความโศกเศร้าเสียใจจึงตัดสินใจกลับราชวัง ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้นพระอรด้ยินดนตรีไหมที่ไหนที่ไหนทางนั้นทางนั้งไงาพระยา่ะรีบพาข้าไปเร็วเข้าพระโอรสจึงได้ตามเสียงดนตรีนั้นเข้าไปและเห็นครอบครัวหนึ่งกำลังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี 4คน4คน4คนอ้ายมา4คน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 อ้ายมา4คนแม่น้ำมนล์นสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพอน้าแน่อ้ายมา4คน ี่คือพระรถแห่งเมืองเจ้าพองงานพระเจ้าของนาข้ามาหาผู้ที่มีความสุขข้าเป็นเพียงคนธรรมดาลเท่านั้นที่ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุขก็เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับครอบครัวของข้าพเจ้าเจ้านี่แหละที่ข้าตามหาอยู่ตอนนี้พระราชาไม่สบายเจ้าจงไปกับข้าเดี๋ยวนี้ทหารพาเขาไปหาพระราชาพระโอรส จึงได้นำคนที่มีความสุขไปเข้าเฝ้าพระราชาลาลอดสเตลูกของข้ากลับมาแล้วสเสด็จแม่ลูกพาผู้ที่มีความสุขมาหาสเสด็จพ่อแล้วเพืค่ะข้าดีใจยิ่งนักโอ้ลูกพ่อกลับมาแล้วไหนไหนลูกเจ้าได้เสื้อกลับมาให้สเสด็จพ่อหรือยังมาให้พ่อของเจ้าใส่เร็วทหารนำตัวเขาเข้ามาไหนล่ะเสื้อแห่งความสุข พระชาญเจ้าค่ะเสื้อให้ความสุดที่พระองค์ต้องการสวมนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอกที่ข้าพเจ้ามีความสุดก็เพราะว่าครอบครัวของข้าพเจ้ามีพระเจ้าอยู่ด้วยผู้มอบสันติสุขให้ดังนั้นหากท่านต้องการมีสันติสุขและหายจากโรคนี้ข้าพเจ้าอยากให้ท่านรับเอาพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านและท่านจะมีสันติสุขในครอบครัวของท่านตลอดไป นับแต่นั้นมาพระราชาก็ได้หายป่วยและมีความสุขต่อไปอีกเนิ่นนานข้าเร้องออกเพรงน้ำย่าเรคเราะูยิ่งใหญ่ขอบชีวิตในุงใจ